สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองเออสำรวจเนื้อหาจากวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์กันนะครับ เรื่องการฝึกอานาปานสติ หรือว่าการใช้ลมหายใจเป็นเครื่องมือฝึกสติ
ค่ะ ก็เป็นแนวทางที่ท่านบรรยายไว้ค่อนข้างเออละเอียดชัดเจนมากเลยนะคะ
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลนี้ลงรายละเอียดวิธีปฏิบัติเลยนะฮะ จุดแรกที่ผมว่าเอ่อน่าสนใจมากคือท่านย้ำเรื่องการวางความอยาก
อืม ใช่ค่ะ คือตัณหานี่เองที่เป็นนิวรณ์เป็นเครื่องกั้นไม่ให้จิตเราสงบได้ง่าย
แต่เอ๊ะ ฟังดูแล้วมันจะขัดขัดกับความตั้งใจที่เรามาฝึกหรือเปล่ากับแบบ คนเราก็ต้องอยากทำให้สำเร็จสิครับ
อ๋อค่ะคำถามดีเลยค่ะ คือท่านอธิบายว่าความอยากในที่นี้หมายถึงตัณหา ความอยากได้ อยากเป็น อยากเห็นผลเร็วๆ อะไรแบบนั้นนะคะ ซึ่งมันทำให้ใจเราเอ่อฟุ้งซ่าน แต่ความตั้งใจที่จะฝึก หรือที่เรียกว่าฉันทะเนี่ย มันเป็นคนละตัวกันค่ะ มันเป็นความพอใจ ความใฝ่รู้ที่มันเกิดขึ้นตามมาทีหลัง
อ๋อ เกิดตามมาทีหลัง
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะเมื่อเราเริ่มสัมผัสกับเอ่อสภาวะที่เรียกว่าองค์ฌานเบื้องต้นได้บ้าง อย่างเช่น วิตก วิจารปีติ สุข เอกัคคตา ท่านชี้ว่าตัวปีติเนี่ยแหละค่ะ คือความอิ่มใจเนี่ย เป็นเหมือนเอ่อเชื้อเพลิงสำคัญเลย ที่ทำให้เกิดฉันทะทำให้การฝึกมันไปต่อได้เองไม่ต้องฝืน
เข้าใจแล้วครับ คือแยกความอยากที่เป็นกิเลสออกจากความพอใจในการปฏิบัติ แล้วเรื่องการใช้คำบริกรรมพุทโธล่ะครับ อันนี้หลายคนคุ้นเคยมาก
ค่ะ ในแหล่งข้อมูลนี้ท่านก็มองว่าเป็นอุบายที่ดีนะคะสำหรับเบื้องต้นช่วยผูกจิตไว้ก่อนไม่ให้มันเอ่อเตลิดไปไกล
ก็คือไม่ผิด
ไม่ผิดค่ะ แต่เป้าหมายจริง ๆ ของอานาปานสตินะคะ คือการรู้ลมโดยตรง พอจิตเริ่มจับลมได้ชัดเจนขึ้นแล้ว ก็อาจจะไม่ต้องใช้คำบริกรรมก็ได้ ก็จะเข้าสู่การรับรู้ลมที่เอ่อละเอียดขึ้นไปอีก คือรู้ว่าตอนนี้หายใจสั้น หรือว่าหายใจยาว รู้ตามจริงไป
รสังทีคังที่ท่านว่าไว้นะครับ จากนั้นก็พัฒนาไปสู่ขั้นรู้พร้อมกายทั้งปวง หรือสัพพกายปฏิสังเวที อันนี้คือการรับรู้มันเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือไม่ใช่แค่รู้ลมที่ปลายจมูกแล้ว แต่เป็นการรับรู้ความรู้สึกทั่วๆกายเลย ที่มันสัมพันธ์กับการหายใจเข้าหายใจออก ท่านบอกว่าขั้นตอนนี้เหมือนเป็นประตูสู่ฌานที่ลึกขึ้นนะคะ ซึ่งเอ่อในขั้นนี้อาจจะเริ่มมีประสบการณ์ทางกายแปลกๆ เกิดขึ้นได้ ที่เรียกรวมๆว่าอาการของปิติ
อ๋อ ที่ท่านยกตัวอย่างไว้อย่างเช่น รู้สึกตัวเบาหวิววิวหรือตัวหนักอึ้ง ตัวขยายใหญ่ขึ้น หรือบางทีก็รู้สึกเย็นวาบ ร้อนวูบอะไรแบบนั้น
ถูกต้องค่ะ อะไรทำนองนั้นเลย สิ่งสำคัญที่ท่านเน้นมาก ๆ คือให้รู้ทัน ว่า อ๋อ นี่คืออาการของปีติ มันเป็นสภาวะธรรมดาของการฝึก ไม่ต้องไปตื่นเต้น ตกใจหรือไปยึดติดมัน
แค่สังเกตไปเฉย
ใช่ค่ะ สังเกตไปเฉย ๆ พอยิ่งฝึกไปลมหายใจอาจจะเอ่อละเอียดลงไปอีกนะคะ ที่ท่านเรียกว่า ปัสสัมพยังกายสังขารัง จนบางทีรู้สึกเหมือน เอ๊ะ เราไม่ได้หายใจหรือเปล่า
ๆ โห จุดนี้ถ้าคนไม่เคยเจออาจจะตกใจได้นะครับ อาจจะเผลอพยายามหายใจแรงๆ
ใช่เลยค่ะ ท่านก็แนะนำว่าถ้าเจอสภาวะแบบนี้ ขั้นแรกคือลองรอรู้อยู่เฉยๆก่อน ไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวลมก็จะปรากฏขึ้นมาเองตามธรรมชาติ แต่ถ้าแบบว่ามันอึดอัดทนไม่ไหวจริงๆ ท่านก็มีเทคนิคให้ค่อยๆ ยืดตัวนิดหน่อย หายใจลึกๆ เบาๆ เพื่อเรียกสติ เรียกความรู้สึกถึงลมที่ชัดเจนกลับมาได้ การผ่านจุดนี้ไปได้ด้วยการรู้เฉยๆ เนี่ย มันจะทำให้จิตรวมลง แน่วแน่ยิ่งขึ้นค่ะ เป็นอัปปนาสมาธิ
มีอีกประสบการณ์ที่น่าสนใจครับ คือการเห็นแสงสว่างหรืออาโลกสัญญา ท่านเชื่อมโยงไปถึงเรื่องพระโมคคัลลานะด้วย
ค่ะ ท่านอธิบายว่าแสงสว่างนี้ก็เป็นนิมิตอย่างหนึ่งนะคะ ที่เกิดจากกำลังของสมาธิได้ ก็ไม่ใช่เป้าหมายหลัก แต่ให้รู้ทันมันไป แล้วท่านก็เชื่อมโยงว่ามันเป็นพื้นฐานของจิตที่มีกำลัง ซึ่งอาจจะพัฒนาไปสู่ความสามารถพิเศษอื่น ๆ ได้ แต่ก็ย้ำว่านั่นไม่ใช่แก่นของการปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์นะคะ
ครับผม พอผ่านประสบการณ์ทางกายทางสมาธิมาแล้ว ทีนี้ก็เข้าสู่การฝึกสติที่เอ่อเข้มข้นขึ้น คือการรู้ทันอารมณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในใจ
ถูกต้องค่ะ ตามลำดับที่ท่านว่าไว้เลย คือรู้ทันปิติ ปิติปฏิสังเวที รู้ทันสุข สุขปฏิสังเวที แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ รู้ทันความคิดปรุงแต่งหรือจิตตสังขารังปฏิสังเวที
อันนี้คือดูความคิดเลย
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความคิดดี คิดไม่ดี กุศล อกุศลอะไรก็ตามที่มันผุดขึ้นมา ท่านเปรียบเหมือนเรานั่งอยู่ริมถนน แล้วดูรถวิ่งผ่านไปมา ไม่ต้องกระโดดขึ้นรถคันไหน แค่รู้ว่าอ๋อคันนี้มาแล้วก็ไป อันเนี้ยแหละค่ะคือการฝึกสติ ฝึกปัญญาโดยตรงเลย
ฝึกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งจิตเริ่มวางเฉยต่อความคิดปรุงแต่งเหล่านั้นได้ ที่เรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ แล้วก็สามารถระงับมันได้ด้วย คือปัสสัมภยังจิตตสังขารัง
ใช่ค่ะ พอกระแสความคิดปรุงแต่งมันระงับไป หรือเบาบางลงมากๆ เราก็จะเห็นสภาวะของจิตจริง ๆ ชัดขึ้น คือจิตตปฏิสังเวที รู้ว่าตอนนี้จิตมีลักษณะยังไงเอ่อหดหู่ไหม หรือว่าเบิกบาน หรือเฉยๆ จากนั้นก็เป็นการฝึกจัดการกับจิตโดยตรงเลยค่ะ
จัดการยังไงครับ
ก็คือทำให้จิตที่อาจจะหดหู่ให้ร่าเริงขึ้น อภิปโมทยังจิตตัง แล้วก็ทำให้จิตตั้งมั่น สมาทหังจิตตัง แต่สุดท้ายแม้แต่ความตั้งมั่นนั้นก็ต้องปล่อยวาง วิโมชยังจิตตัง เพื่อให้จิตเป็นอิสระจริง ๆ พร้อมที่จะเห็นธรรมตามความเป็นจริงค่ะ
ซึ่งก็นำไปสู่ขั้นตอนท้ายๆที่ท่านกล่าวถึงเลยนะครับ คือการตามเห็นความไม่เที่ยง อนิจจานุปัสสี ตามเห็นความจางคลาย วิราคานุปัสสี และความดับ นิโรธานุปัสสีพอฟังทั้งหมดนี้แล้ว มันก็คือการเห็นอริยสัจสี่ผ่านการฝึกอานาปานสตินี่เองนะครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นการเดินทางจากสมถะคือความสงบ ไปสู่วิปัสสนาคือความเห็นแจ้ง โดยใช้ลมหายใจเป็นเครื่องมือ เป็นบาทฐานไปตลอดทางเลย อ๋อ แล้วก็มีอีกนิดนึงที่ท่านจำแนกผู้ปฏิบัติไว้คร่าวๆ สาม กลุ่มนะคะ ตามระดับการฝึกจิต คือกลุ่มที่ยังไหลตามโลก เรียกว่าอนุโสทคามี กลุ่มที่เริ่มทวนกระแสโลกได้แล้ว ก็คือปฏิโสทคามี ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป และกลุ่มที่ตั้งมั่นหลุดพ้นแล้ว คือทิตัตตะ พวกพระอนาคามีพระอรหันต์ค่ะ
โอ้โห ชัดเจนมากครับ สรุปได้ว่าการฝึกอานาปานสติตามแนวทางนี้ เป็นกระบวนการพัฒนาจิตที่อ่าเป็นขั้นเป็นตอนจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่พื้นฐานเลยคือรู้ลม ไปสู่สมาธิ แล้วก็ใช้สมาธิเป็นฐานเจริญปัญญา
ใช่ค่ะ แล้วก็สิ่งสำคัญมาก ๆ ที่ท่านย้ำเตือนอยู่เสมอในแหล่งข้อมูลเนี้ยนะคะ คือต้องเข้าใจว่านี่คือการฝึกจิต ไม่ใช่การไปแสวงหาประสบการณ์แปลก ๆ หรือสภาวะพิเศษอะไร ต้องอาศัยความต่อเนื่อง ความอดทน แล้วก็เอ่อการสังเกตสภาวะต่าง ๆ ที่เกิดขึ้น ด้วยใจที่เป็นกลางจริง ๆ ค่ะ ไม่ไปยึดติดไม่ตีค่า
หรือเป็นหลงคิดว่าตัวเองเก่งแล้วบรรลุแล้วอะไรแบบนั้น
ใช่เลยค่ะ อันนั้นอันตรายมาก ท่านเตือนว่ามันอาจจะกลายเป็นอุปสรรค เป็นความประมาทไปได้ง่าย ๆ เลย
ขอบคุณมากครับ เป็นการเจาะลึกที่เอ่อได้แรงละเอียดชัดเจนมากครับ ข้อคิดสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ลองไปคิดกันต่อก็คือ การที่ท่านเน้นย้ำเรื่องการเห็นความไม่เที่ยงหรืออนิจจังในทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งลมหายใจ ร่างกาย ความคิด สภาวะจิตต่างๆ ว่ามันเป็นหัวใจสำคัญที่จะนำไปสู่การปล่อยวาง บางทีนอกจากการนั่งสมาธิแล้ว ในชีวิตประจำวัน เราอาจจะลองหัดสังเกตความไม่เที่ยงในสิ่งรอบๆ ตัวดูบ้างก็ได้นะครับ อาจจะช่วยให้เราเข้าใจและวางใจได้มากขึ้น